นี่เป็นไอศครีมพื้นถิ่นนะคะ
ครับผม
ไอศครีมนี้เขาบอกว่าทำจากนมคุณภาพดีแต่ที่ได้เห็นอยู่อย่างนี้อ่ะคุณผู้ชมมองนึกว่าอะไรรู้ไหม
อา ครับ อะไรครับ
โรยมะพร้าวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ๋อผมนึกว่า นึกว่าจริงๆเป็นสลิ่ม
ถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ใกล้เคียงมันจะคล้ายๆกับสลิมคือมีความเป็นเส้น
<chuckles> อา
ถึงแล้วให้คุณผู้ชมกับโบ๊ททายว่าข้างหลังนี้เนี่ยนะคะ สถานที่นี้คือที่ไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสวนสักอย่างเพราะว่าดูอลังการมากเลยครับ
นี่ไงหลังจากไปเที่ยวสวนไปเที่ยวที่นู่นที่นี่มาเยอะแยะมากมายก็คิดว่าข้างหลังเรานี่เป็นสวนใช่ไหมจ๊ะผิด
ครับ อ้าว
นี่คือบ้านเศรษฐีไม่ได้มาท่องเที่ยวเพราะว่าเราจะมากินอาหารบ้านเศรษฐีกันจ้า
โอ้โฮมากินอาหารกันที่นี่เลยโอ้โฮ
เข้ามาดูค่ะอาหารขออนุญาตยืนนะคะ ดิฉันสั่งเนื้อผัดใหญ่มาก
แพอยู่ใช่ครับ
ปลาทอดนะคะ แน่นอนค่ะเราก็จะต้องเริ่มต้นจาก starter เขาก็จะมีสลัดมาให้เขาก็จะมีน้ำสลัดให้แต่ดิฉันเนี่ยเลือกไว้แล้วเขาบอกว่าอันนี้นะคะ
อามีสลัดครับ อุดมสมบูรณ์ นี่เป็นเครื่องดื่ม
โยเกิร์ต
ครับผม
เป็นโยเกิร์ตอิหร่านเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกมาว่าจะเอามาทำเป็นน้ำสลัด
จริงๆไกด์แนะนำว่า มันดีต่อสุขภาพแต่ว่าอย่ากินเลย
อย่ากินเลย
แต่ผมเดี๋ยวผมลองชิมเพียวๆดูก่อน
มันเค็มมากเลยอ่ะ มีหน้าที่เนี่ยนะคะเขามีการปลูกถ่ายไตในราคาที่ไม่แพงเพราะดิฉันมั่นใจว่ามันจะมีโอกาสเป็นโรคไตได้อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาจัดการมื้อนี้
เรามา ซิมเบิง จริงๆอันนี้ไม่ใช่ของเราครับ เป็นปลาเค้า
ปลาเค้า
ปลาเท้า
อ๋อปลาเทาปลาเทา
เป็นไงน้อง
อร่อยครับอร่อย
อันนี้ก็ออกเปรี้ยวๆมันเสียเปล่า
<chuckles> ไม่น่าใช่นะแม่
อ่ะก็ทีนี้มาดูอาหารของเราบ้างดีกว่าเนาะว่ามาอิหร่านทั้งทีเนี่ยต้องทานอะไรนะวันนี้เรามาทานอาหารกลางวันกันที่ร้านอะไรนะ
ครับผม ฮะ ชาปุรี
ร้านชาปูรีนะครับเป็นร้านที่เก่าแก่เนาะงดงามสวยงามนะครับเพราะว่าตัวร้านอาหารเองเนี่ยทำจากบ้านเก่านะครับตั้งแต่ปี
ครับผม ใช่ ครับ
1930 ใช่ไหมฮะอาหารหลากหลายเป็นอาหารท้องถิ่นของอิหร่านเองเลยนะครับอันนี้เสิร์ฟกันแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ เสิร์ฟกันอย่างนี้เลยนะฮะ <chuckles> จานเบลเลอร์เบล่าครับ
จานเนี้ยนะฮะที่เราทานกันอันนี้เป็นชิคการีเป็นเนื้อผัดทานกับเสิร์ฟพร้อมกับข้าวนะครับมี
ฮะ
saffron ด้วยนะครับอันนี้ของกล้าเป็นอะไรนะเป็นสตูไก่นะคล้ายๆสตูไก่นะครับแล้วก็เสิร์ฟกับข้าวเหมือนกันนะฮะถ้ามากับเราเนี่ยสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น
เป็นเหมือนสตูไก่ ครับ
chicken kebab นะครับหรือจะเป็นปลาทอดใช่ไหมครับมีเนื้อผัดตัวนี้มีไก่สตู
ครับ ครับ อืม
นะครับมีหลากหลายเมนูให้เลือกทานกับข้าว
ครับ
รสชาติเป็นยังไงเนี่ย ข้าวมันจะออกมันๆนิดนึงนะใช่ไหม
ครับเหมือนข้าวมันอย่างนี้เหรอ
คล้ายๆข้าวมันอ่ะออกเค็มๆหน่อย
ครับผม
นะ
มันคือสตูไก่แหละครับ แต่ว่า
อ๋อ
พอเจอเบอร์รี่มันทำให้ออกเปรี้ยวนิดๆแล้วทานแล้วไม่
อ๋อจะมีออกรสเปรี้ยวๆ
เลี่ยนครับ
อ่า
ลืมบอกไปพี่ออฟ
อืม
จากที่ผม search ดูนะฮะเขาบอกว่ามี10ร้าน gourmet ที่แบบขึ้นชื่อมากๆ เป็นอาหารแบบ เขาเรียกอะไร traditional แท้ๆ authentic อะของอิหร่านเลยนะครับ
Local อ่าฮะ อืม
ร้านนี้ชาปุรีติด1 ใน 10
1 ใน 10ของอิหร่านเลยนะของอิหร่านนะครับอืม
ใช่ ใช่ แล้ววิวก็สวยมากคือรูปสวยจนแบบรีวิวเยอะอะคนชอบมากันใช่ครับ
อ่าฮะ อืมอืมอืมต้องจองล่วงหน้าเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับของเมืองชีรัสนะครับก็คือ เขาเรียกว่า Mirror Mosque นะครับหรือว่าสุเหร่ากระจกนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือความสำคัญของสุเหร่าที่นี่นะครับหรือมูซิเลียมนะครับก็คือเป็นสุเหร่าด้วยนะครับใช้ในการละหมาดด้วยแล้วก็ยังเป็นที่ฝังศพนะครับของน้องชายของอิหมัมนะครับหรือศาสดาคนที่8ของศาสนามุสลิมนิกายชีอะห์นะครับซึ่งเชื่อว่าศาสดาองค์ที่8เนี่ยนะครับน้องชายท่านได้เสียชีวิตที่จุดนี้นะครับแล้วก็มีการสร้างเป็นอนุสรณ์สถานขึ้นมาณจุดที่ท่านเสียชีวิตนะครับก็ถึงมีความสำคัญสำหรับชาวชีอะห์นะครับมุสลิมชีอะห์ จะประดับประดาด้วยกระจกเงานะครับสวยงามมากนะครับลองเข้าไปชมได้ถ้าใครมาที่ชีรัสก็ควรจะไม่พลาดที่จะมาชม
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่อีกสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของเมืองชีราสครับผมก็คือเป็นสุสานของท่านฮาเฟส ซึ่งท่านฮาเฟสเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากท่านเป็นคนพื้นถิ่นก็คือเป็นคนเมืองชีราสตั้งแต่ 700 ปีที่แล้ว และท่านก็ได้เสียชีวิต ซึ่งที่นี่ก็คือเป็นสุสานของท่านนั่นเอง โดยข้างในเนี่ยนอกจากจะเป็นสุสานแล้ว ยังเป็นสวนสาธารณะให้ผู้คนเนี่ยที่มีความศรัทธาหรือว่าต้องการมาพักผ่อนรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมได้อีกด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยท่านฮาเฟสเนี่ยท่านเป็นนักบวชนะครับนิกายซูฟีนะครับมุสลิมซูฟีที่ใส่กระโปรงขาวแล้วก็หมุนๆในตุรกีนะครับจะเป็นนิกายนั้นนะครับท่านมีความจำดีเลิศเลยนะครับฮาเฟสนี่จริงๆก็คือนามปากกาเป็นนามปากกาของท่านซึ่งแปลว่าผู้ที่มีความจดจำดีมากเพราะท่านสามารถจำอัลกุรอานได้ทั้งเล่มนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับบทกวีของท่านก็มีความสำคัญมากนะครับคนอิหร่านเองเนี่ยพอมีงานสำคัญเนี่ยนอกจากมีอัลกุรอานแล้วเนี่ยก็ยังจะมีบทกวีของท่านฮาเฟสบางครั้งก็จะมาอ่านบทกวีนะครับแล้วก็เป็นในเชิงปรัชญาเข้าใจค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าจะมีความซาบซึ้งนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรทั้งหลายนะครับในเยอรมันเองเนี่ยท่านฮาเฟสดังมากนะครับเพราะว่าเกอเต้เนี่ยซึ่งเป็นชาวเยอรมันเนี่ย นะครับมีชื่อเสียงมากก็หลงไหลในบทประพันธ์ของท่านฮาเฟสแล้วก็เอาท่านฮาเฟสเนี่ยไปแนะนำให้กับคนเยอรมันนะครับเพราะนั้นคนเยอรมันจะรู้จักฮาเฟสเยอะมากนะครับ
สวัสดีค่ะเช้าวันนี้ทักทายกันท่ามกลางแสงแดดนะคะ
สวัสดีครับ
อบอุ่น
โอ้โห รับพลังเนาะ
รับพลังครับ
คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ไม่ใช่แดดเที่ยงนะคะ นี่เป็นแดดในช่วงเช้า ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าด้านหลังของเราเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นมหานครนะคะเปอร์เซโพลิส
เปอร์เซโพลิสใช่ครับ
ซึ่งก็บอกว่าโอ้นี่เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาก คือย้อนหลังไปเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าปีแล้วเนาะพี่ยอ
ครับ 2,500 ปีเนาะ
ก็คือ 518 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยนะคะเขาก็สร้างเมืองนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเจริญรุ่งเรืองมากเลย เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เอาไว้รับแขกบ้านแขกเมืองก็คือเวลาใครจะนำของบรรณาการอะไรมาจะต้องมาผ่านเมืองนี้นะคะแต่
อ่าฮะ
เสียดายจริงๆ เขาก็อย่างว่ามีเจริญรุ่งเรืองก็ต้องมีเสื่อมลงไป โดนเผาซะเหี้ยนเลย ใครมาเผาอะคะพี่ยอก
อเล็กซานเดอร์มหาราชครับผมพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชมาเผาประมาณสัก300 ปีก่อนคริสตกาล
ทำไมต้องมาเผาด้วยโกรธอะไรกัน
คือตอนนั้นเขาก็อยากจะขยายดินแดนด้วยนะครับแล้วก็ทางจากเปอร์เซียเนี่ยเคยไปเผาเอเธน
ค่ะ อ๋อ
นะครับมาก่อนด้วยนะฮะในสมัยไซรัส
เนี่ย ชอบเผาอะ <laughs> ครับ
เขาก็ขยายดินแดนกันนะครับทีนี้ทางอเล็กซานเดอร์เองก็อยากจะขยายดินแดนมาทางนี้ด้วยนะครับก็เลยยกทัพมาแล้วก็มาเผาเพอร์ซิโพลิสนะครับแล้วก็ขนทรัพย์สมบัติกลับไปด้วยที่มาซิโดเนียนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่หันไปมองหนุ่มๆทั้งสองรู้สึกว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เผาพวกพี่กันอยู่ป่ะเนี่ย
กำลังโดนเผาอยู่นะครับ
ทำไมมันดูร้อนอย่างนี้
ข้างหลังมันไม่มีร่มไม้หรือชายคาเลยนะครับ
อันนั้นคือสิ่งที่เราจะเข้าไปดูนะครับ
ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับพี่
มี
จริงแล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดจะ
เราจะต้องสู้กับธรรมชาติ
มาเที่ยวก็ติดร่มติดหมวกมาหน่อยนะคะ
ครับ
ใช่ครับผม
แต่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมขาถึงแม้จะร้อนขนาดนี้แต่เราต้องเข้าไปชมความยิ่งใหญ่เพราะว่าข้างในนี่มีอะไรน่าดูบ้างพี่ยอก
ใช่ มีตั้งแต่พระราชวังหรือท้องพระโรงนะครับที่สมัยนั้นเนี่ยกษัตริย์ดาริยุสใช้รับแขกบ้านแขกเมืองหรือว่าพวกที่เอาเครื่องบรรณาการมาให้
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีประตูนะครับที่เป็นทางเข้าเป็นreception hall นะครับเป็นที่รอเฝ้านะครับแล้วก็มีส่วนของที่ประทับส่วนพระองค์ของกษัตริย์ในยุคนั้นนะครับซึ่งปัจจุบันก็เหลือแต่ซากเหลือแต่ตอนะแต่ไปดูต้องใช้จินตนาการนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอผมแอบรู้มาว่าที่นี่ได้รับเป็นมรดกโลกจากทางยูเนสโก
ใช่
ในปี 1979 ด้วย
ใช่
ตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายจะขาดน้ำอยู่แล้วค่ะพี่ มันจะ dehydrate ซะตั้งแต่ตอนยังไม่ได้เข้าเมืองเลยอ่ะเขาอยู่กันแบบก็ต้องบอกว่าเป็นแบบมีความมานะอดทนมากเลยเนาะ
กำลังจะเป็นลม โอเค
ครับ
ไม่ว่าจะสร้างเมืองปกป้องเมืองรบกันหรือจะอาศัยอยู่ในเมืองที่ร้อนระอุนี้
ใช่
โอ้ยอยากจะโดนเผาทำลายลองเข้าไปดูในเมืองก่อนไหมคะเผื่อจะมีที่ร่มมั่ง
โอเคเข้าไปดูกันเข้าไปดูกันไป
ครับผมเข้าไปดูทางนี้
มาเชิญเลยค่ะตามมาเลย
ทางนี้ทางนี้
<laughs> อยากจะขับรถบัสให้ได้
ทางนี้ทางนี้
อันนั้นมัน coffee shop
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวไปหายืมร่มให้ไป
ไปครับไป
ยังไงต้องไปเดินให้รอบ
ถ้าเราเป็นแบบว่าแขกบ้านแขกเมือง
ครับ
มาจากต่างเมืองแล้วมาเห็นความยิ่งใหญ่ของประตูทางเข้าในการต้อนรับเนี่ย โอ้โหสวยจริงๆนี่ค่ะนี่ค่ะหันมาชมได้เลย
สวยงามมากยิ่ง เป็นนวัตกรรมของที่นี่ก็คือเป็น VR ให้เราเห็นกราฟิกต่างๆว่าในสมัยก่อนเนี่ยที่นี่เป็นยังไง เหมือนช่วยในการให้เราจินตนาการได้มากขึ้นเป็น VR นั่นเอง
คุณค่ะ คุณพี่นี่น่ารักมากเรามาขอแชร์เต็นท์นี้นะคะ แกแบ่งผักที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ร่างกายเราชุ่มชื้นก็คือแตงกวาเบบีนิน
ครับ เย็น อะไรนะ
โอ้โอเค